สวัสดีครับผม วันนี้เรามาอยู่กับช่องเอซังครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู ไอ้ระบบ cruise control นะครับ ระบบล็อกความเร็วอัตโนมัตินั่นแหละ แล้วผมจะพาไปดูปุ่ม อะไรอ่ะเขาเรียก พวกปุ่มที่กดอ่ะ กดที่อยู่หน้ารถนะครับ ว่าใช้งานยังไง อะไรยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายฟังไปจะพาไปดูบนรถ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังเนาะ นี่ นี่เลย ว่าอะไรยังไงคือยังไง ตอนนี้ผมกด ตั้งไว้บางส่วนแล้วแหละ เพื่อที่จะอธิบายให้ ง่ายแล้วก็เข้าใจนะครับตอนนี้ผมตั้ง ความเร็วที่ผม ล็อกไว้อะที่60นะครับเนี่ยตอนนี้ ตั้งไว้ที่60เดี๋ยวผมจะอธิบายปุ่มด้วย เริ่มต้นก่อนทีแรกเลย คือซีรีส์700เนี่ยมันน่าจะมีแทบทุกคันเลยนะ แล้วก็รถผมนี่จะเป็น ชุดตัดท่อนนะครับ ชุดตัดท่อนมันก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่นะ นี่ เริ่มต้นจาก ABS เลยนี่นะ ABS ABS แล้วก็ Air Sub ยกตูดยกไม่ได้Air Sub ก็ใช้ไม่ได้ ABS อีกหนึ่งตัว แต่ระบบก็ยังสามารถทำงานได้อยู่นะระบบยังสามารถทำงานได้ทีนี้จะมาอธิบายปุ่มละ มันจะมีปุ่มตัวนี้เลยเดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัส อ๋อโฟกัสแล้วนี่เห็นไหมมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับนี่ คือ ตัวนี้ ตัวกดขึ้นตัวเนี้ย จะเป็น ตัวกดเพื่อที่ว่าให้ระบบมันพร้อมที่จะล็อกความเร็วนะครับเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดู ตอนนี้มันยังไม่มีไฟตรงนี้นะ มันยังไม่มีไฟตรงนี้เนี่ยเห็นไหม มันจะมองเห็นปุ่มนี่อยู่นี่เนี่ยตรงนิ้วผมนี่นะครับถ้ากดค้างปุ๊บเห็นไหมไฟจะขึ้นเลยเห็นไหม ไฟตัวนี้จะขึ้นเนี่ยสังเกตไฟตัวนี้นะมันจะขึ้นเป็นรูปตัวเนี้ยรูปตัวนี้ ถ้ากดอีกครั้งดับเห็นไหม ถ้าเราขับรถไปเนี่ยถ้าเราขับรถไป เรากดตัวนี้ค้าง ปุ๊บ มันก็จะขึ้น ไฟตัวนี้ พอมันขึ้นไฟตัวนี้เสร็จ แสดงว่าพร้อมที่จะล็อกละ มันก็จะมาที่ตรงคันตรงนี้เลยเห็นไหมมันจะเป็นรูปสัญลักษณ์คล้ายๆกันตรงนี้นี่สัญลักษณ์คล้ายๆกันนะครับ ถ้าเราโยกขึ้น หรือโยกลง มันก็จะล็อกเลยนะครับ ไอไฟตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองทันทีเลยอันนี้สำหรับรุ่นเก่านะ อันนี้สำหรับรุ่นหน้าจอแบบนี้เนาะถ้าเป็นหน้าจอดิจิตอลสี่เหลี่ยมๆอย่างเงี้ย มันจะขึ้นคำว่า cruise เสร็จ มันจะขึ้นคำว่า cruise เสร็จแล้วถ้าเกิดเรามาโยกตรงเนี้ย ถ้าเรามาโยกตรงเนี้ย มันจะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์ตัวนี้นี่สัญลักษณ์ตัวนี้ เนี่ยมันจะขึ้นเป็นรูปสัญลักษณ์ตรงนี้มันจะขึ้นรูปสัญลักษณ์ตัวเนี้ย ตรงหน้าจอตรงเนี้ย ตรงที่เขียนคำว่า cruise แหละ แต่กดเหมือนกัน กดปุ่มนี้ค้างเหมือนกันโอเค กดปุ่มนี้ค้างเหมือนกัน แล้วก็ พอเราโยกตัวนี้เสร็จปุ๊บ มันจะขึ้นล็อก มันจะขึ้นล็อกเป็นแบบนี้ จะเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลืองสำหรับรุ่นเก่า แล้วก็ ถ้าเราจะยกเลิกเนี่ยเห็นไหมมันก็จะตัวนี้ คือถ้าเรากดตัวนี้ก็จะเป็น cancel เนี่ย กดปุ๊บ มันก็จะเป็น cancel พอเรากดตรงนี้เสร็จ ไอ ไฟตัวเนี้ยที่เป็นสีเหลืองอ่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มค้างไว้เหมือนเดิม พร้อมที่จะล็อกครั้งต่อไป ทีนี้พอเราเหยียบคันเร่งไปสักพักนึง เราจะล็อกแล้ว เราก็โยก โยกขึ้นหรือโยกลงก็ได้ ล็อกเหมือนกัน มันก็จะล็อกไว้ทีนี้ แล้วก็ พอระหว่างที่เราวิ่งไปเนี่ย ถ้าเราจะให้ตัวเลขมันลงมาเนี่ยเราก็ถอย ถอย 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 ตัวเลขอันนี้มันก็จะถอย แต่ตอนนี้มันไม่ถอยไง เพราะว่ามันรถมันนิ่งอยู่ โอเค แล้วก็ถ้าจะขึ้นก็ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็เมื่อไหร่ที่เรา ล็อกไว้แล้ว ล็อกไอ้ตัวนี้เป็นสีเหลืองแล้ว ถ้าเราแตะเบรก แตะเบรก มันก็จะปลดเหมือนกัน มันก็จะปลดเหมือน เรากด cancel ตัวนี้แหละ มันก็จะปลด ตัวนี้ก็จะเป็นสีเหลือง เดี๋ยวผมจะ ขับให้ดู แล้วก็กดให้ดู โอเคนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวจะบอกอะไรอีกอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าไอ้อย่างหน้าจอตัวเนี้ย อย่างเดี๋ยวผมกดหนีออกไปก่อน สมมุติว่ามันอยู่ตรงไหนก็ตามนะครับ เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดเรา ล็อกความเร็วแล้วอ่ะ เรากำลังใช้ระบบล็อกความเร็วอยู่ แล้วเราไม่รู้ แบบหน้าจอตัวนี้มันไม่โชว์ว่า เราล็อกอยู่ที่ความเร็วเท่าไหร่นะ ให้กดปุ่มตัวนี้นะครับ แล้วมันจะขึ้นเนี่ยกดด้านล่างตัวนี้นะ พอกดปุ่มด้านล่างตัวนี้เสร็จ มันจะขึ้นตรงนี้ว่าความเร็วเท่าไหร่เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางละ เดี๋ยวผมจะลองกดไอ้ตัวนี้ไอ้ระบบ cruise เนี่ยค้างไว้เลย ปึ๊บ ติดไว้ติดแล้วเนี่ย ตัวนี้ติดค้างไว้นะ เดี๋ยวลองกดให้มันดับอีกทีหนึ่ง ปั๊บ กดนะ โอเคค้างแล้ว เดี๋ยวล็อกรัดเข็มขัดก่อน นี่เพื่อความปลอดภัย อึ๊บเดินทาง เดี๋ยวผมกดตัวนี้ไปที่ตัวเดิมก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะนี่กดไว้ที่62นะ เดินทางได้ เนี่ยเห็นไหมมันพร้อมทำงานอยู่นะ ไปเลย ต้องให้ความเร็วสัก30-40นะครับค่อยล็อกน่าจะ30ขึ้นไปนะ เดี๋ยวผมจะล็อกตรงนี้แหละ ค้างไว้ แล้วกดใหม่ 62อันนี้ผมยังไม่ได้กดล็อกนะอันนี้ยังเป็นสีส้มอยู่นะนี่ยังเป็นสีส้มอยู่ นู่นแหละผมจะไปล็อกใกล้ๆ62นู่นแหละ อ้าวไฟตัวนี้ดับไม่เป็นไรเดี๋ยวกดใหม่ กดใหม่กดละนี่นิ้วมืออยู่นี่กด ค้างละ อ้าวเดี๋ยวผมจะล็อกเลยนะล็อกเลยนะดันขึ้นนะ ปึ๊บ เอาตัวนี้ดับอีก เอาใหม่เอาใหม่กดค้างใหม่ ล็อกแล้วนะปึ๊บเป็นสีเหลืองแล้วเห็นไหม เป็นสีเหลืองแล้วโอเค นี่เห็นไหม ความเร็วมันก็จะขึ้นไปที่62นะครับนี่ เอามันหลุดอ่ะมันเด้งหลุดเดี๋ยวเอาใหม่ ล็อกใหม่ จะล็อกให้ดู ทางก็แคบเหลือเกิน ล็อกแล้ว ตอนนี้ล็อกไว้ที่59โอเค นี่เห็นไหมตัวนี้เป็นสีเหลืองแล้ว เดี๋ยวปรับลงมาหน่อยเดี๋ยวผมจะทำให้มันช้าหน่อยอุ๊บอุ๊บอุ๊บนี่มือโยกลง54 53 52 51ปรับไปที่50ก่อนให้มันช้าเดี๋ยวจะอธิบายไง มันจะอยู่เกียร์ไหนก็ช่างมันมันอยู่เกียร์11ก็ช่างมันนะตอนนี้มันล็อกไว้แล้ว นี่ดูเท้าผม อึ๊บนี่เอาเท้าขึ้นมานี่เลยเอา นี่ความเร็วยังอยู่เท่านี้เหมือนเดิม อันนี้ยังล็อกเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะกด cancel ให้ดูตรงนี้นะนี่ตรงนี้นี่กดแล้วนะ1 2 3ปุ๊บ เห็นไหมเป็นสีส้มแล้วเอาล็อกเหมือนเดิม ล็อกเหมือนเดิมก็นี่เลย อุ้ยลำบากหน่อยนี่ล็อกกดปุ๊บ สีเหลืองละ เห็นไหมล็อกอีกละ โอเคก็ล็อกไว้ที่50ก็ ขึ้นไป โอเคนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับระบบล็อกความเร็ว คือมันทำคลิปลำบากหน่อยเพราะว่าผม ขับด้วยทำด้วยมันต้องกดปุ่มด้วยโอเคครับสวัสดีครับผม